เรียกได้ว่ายังคงเดือดสนั่นแบบไม่หยุดกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางหนุ่มกรรชัย พร้อมด้วยบอยปกรณ์ กันจอมพลังได้พาผู้เสียหายหลายสิบราย จากบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปมาแจ้งความดำเนินคดีนั่นเองค่ะ โดยล่าสุดวันนี้ในรายการโหนกระแส ซึ่งมีหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการ โดยได้มีการพูดคุยถึงกรณีดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง โดยมีผู้เสียหายจำนวนหนึ่งมาร่วมพูดคุย พร้อมกับทางบอสพอลผู้บริหารบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปมาร่วมรายการซึ่งถือว่าเป็นการเปิดใจที่แรก โดยก่อนที่จะมีการพูดคุยกับผู้เสียหายหนุ่มกรรชัยถามบอสพอลว่าทำไมวันนี้ถึงกล้ามา ก่อนที่บอสพอลจะตอบว่าจริงๆกลัว ที่จะมาพร้อมกับร้องไห้สะอื้น จากนั้นบอสพอลพูดว่าอยากมาตอนมีชีวิตอยู่ก็จะดีครับ จากนั้นผู้เสียหายก็เริ่มเล่าตั้งแต่รู้จัก ดิไอคอนกรุ๊ป และเริ่มลงทุน โดยที่บอสพอลนั่งฟังและร่วมพูดคุยในรายการโดยทางคุณพ่อเปิดใจว่าผมต้องรับผิดชอบ โดยรายละเอียด detail มันก็คงไม่เหมาะกับทุกๆคน เพราะมีผู้เสียหายเกิดขึ้นจำนวนมาก เดี๋ยวลองวิเคราะห์ว่ากลุ่มไหนเสียหายมาก กลุ่มไหนเสียหายน้อย กลุ่มไหนเป็นกลุ่มเปราะบาง มีความจำเป็นเร่งด่วน มีความจำเป็นที่รีบเข้าไปช่วยเหลือ ในเรื่องของภาพใหญ่ จากที่ตนได้รับฟังแล้ว ตนก็พูดได้คำเดียวว่า ตนจะพยายามรับผิดชอบให้เต็มที่ที่สุด อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ จนกว่าตนไม่มีอะไรเหลือ หรือจนกว่าตนจะตาย ก่อนที่คุณพ่อจะร้องไห้และยกมือไหว้ แล้วบอกว่ายอมแล้วครับ กันเลยทีเดียวค่ะ